เอาจริงเลยนะเมื่อกี้นะ
อืม
เอาพวกอันพวกเป็น
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง adisornfamily นะฮะ
ผู้ใหญ่ที่สุด
อ่า
เก็บอาการ
พวกว่ากับตันเป็นยังไง
อืม
นี่พ่อฟื้นยังรู้เลย
พ่อฟื้นรู้ อืม
โอ้จากจากการที่เป็นเป็นสุภาพบุรุษ
มันเป็นการแสดงมีคนเข้า
นะนะพ่อฟื้นรู้ครับพ่อฟื้นรู้ อืม อืม
โอ้ชัดเจน
ใครอยู่มีมีผู้เฒ่าเขาถาม
รอดตัวไป
รอดตัวไปที่นี่โอ้ยพวกตอบได้
โอ้ยพ่อฟื้นนะฮะอืม
ไม่ไม่พูดความจริงก็เลยจำเป็นจะต้อง
ฟื้นนี่ไม่พูดความจริงแล้ว
พูดความจริง
เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
ความจริงดีกว่า
เกือบดึงไว้ไม่ทัน
เกือบหัวพ่อฟื้นเกือบหัวทิ่ม
อ่ะแอดนายลองขึ้นใหม่สิเผื่อขึ้นได้
ผมว่าพี่นายขึ้นได้
ขันบันไดมันหน่อย
ไปคันบันไดแล้วไปเสียว
คอยบ่ทัน
ฮะ เดี๋ยว แล้วแล้วขึ้นไปพี่ชิดใช้ไอ้อะไรสว่านไฟฟ้าเหรอ
อ้วนกินก้อยบ่ตอนแล้ว
อืม
ฮะ
ผมไม่ค่อยนั้นความสูงเท่าไหร่ไง
อืม
ขามันจะสั่นมาขึ้นที่สูง
ผมนะหัวเข่าซ้ายนั่งนานไม่ได้ เพราะว่าขึ้นไปน่าจะต้องได้คุกเข่า
น่าจะไม่แคล้วโกโกไลท์แหละงานนี้
แต่ถ้ามันเป็นโครงเหล็กก็โอเคนะ FC มันเป็นซีลอนนี่แหละ
ยวบด้วยมันเสียว
มันยวบ
เป็นตาที่ตูน
เหยียบผิดไม่ได้เลยนะครับ เหยียบผิดนี่คือลงฝ้าเพดานพิชิตเลยนะ
อ๋อถ้าให้ดีนะ ขึ้นทางด้านหน้า
เหงื่อแตน
ด้านหน้าเหล็กแข็ง
อ๋อ
เสร็จเอื้อมไปตรงกลางเลย
อืม
เพราะข้างหน้ามันเป็นเหล็กสอง
จะได้หลายแถวอยู่
มันมันต้องมีตัวพาดเลยนะกัปตัน
ใช่
พาดเพื่อพาดเพื่อที่จะเหยียบอะครับ
ด้านหน้าแล้วก็เหล็กสองเหล็กเหล็กหน้าสามพาดเลย เดิน
คือมีแผ่นไม้หรืออะไรเพื่อที่จะเหยียบครับ FC โครงสร้าง มันจะได้ไม่หลังคาจะได้ไม่ยุบลง
บรรยากาศล่าสุดเนาะ
อืม ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับยูทูบเบอร์ทุกๆช่องด้วยนะครับ FC นะฮะ
คือการก่อเหตุเนี่ยถ้ามันก่อหลายคนเนี่ยมันที่บ่เข้ากันพี่น้อง
บ่แม่นดอก
ก่อรัดกันบ่ได้
อืม
มันสิบ่
ผัวเจ้าไว้เขาเจ้ากอน้ำเด้อเด้อบ่ว่าบ่บ่มีคนซอยผัวเจ้าได้หั่นน่ะผัวเจ้าเขาเจ้ากำลังกัดเกียงยาวเด้มันสิบ่เซิงกันเด้อวะ
มันสีบ่เซิง
เออ
ว่าไม่มึงดูบ่เซิงหรือว่าบ่เซิง
บ่เซิง
บ่เชิงบ่เชิง
ปูมาแล้วมือแล้วถุงนึงนะ
มันสีอันมันสีเซิง
มันยิงเขานี่ไหมมันไปอยู่
ซื้อมาแล้ว
ตะปูนนี่ไหม
ซื้อมาแล้ว
แต่มันยิงเขาไหม
มันซื้อมันซื้อมาอย่างเดียว
มันงะนี่เด้มันล่มเด้ เออ
เอาไปยิงเอาไปยิง เดี๋ยวมันจะไม่แข็งแรง
เพราะว่าเอสคิดจะ
เพราะ
ชอบความรุนแรงเนาะเวลาเข้าห้องน้ำ
ช่าง ใช่
กำแพงต้องแน่นหนา
ล่าสุดพี่ชิดตัดสินใจแล้วจะขึ้นเอง
ชิดตัดสินใจแล้ว
อะ
เดี๋ยวจะถามหาทางเด้
อืม
เวลาร้อนต้องมานอนห้องน้ำมันเย็น
อื
เพราะว่าไม่มีใครขึ้น
ม
ผมของผมมีของแอร์อยู่พอ
มีแต่ ทั้งนั้นเลย
เพื่อนผมมีของแอร์อยู่พอสิไปนอนห้องน้ำนี่หยัง
สูงนะ
เย็นได้แต่เก่า
เขาไม่กล้าขึ้นนะ
เพื่อจะขึ้นบ่ไหว้
ชิดตัดสินใจแล้ว
ก็นอนห้องน้ำนั่นล่ะ
ขึ้นเองเลยนะ
อะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้
เอาเลย
แอดชิดนะ
เอาเลยเอาเลยพี่ เดี๋ยวจับบันไดให้มา
ตั้งกล้อง
มามาเดี๋ยวจับบันไดให้
เดี๋ยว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 
ลุ้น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 
ไอ้ซิเจ้าเจ้า
สรุปแล้ว
บ่ยากบ่ไอ้ซิไพ่หักแต่คอยบ่ตัด
คือ เองให้
จากของบ้านต้องขึ้นเองครับงานนี้
กันได้กันได้แล้วท้องแม่กันได้
เออจะไปเออ
แล้วท้องแม่
โอ้โห
ไปแล้ว
ขึ้นทีละสองได้เลยพี่นาย
แป๊บหนึงเด้อจับบันไดเขาอยู่
โอ้ยแอดชิดระวังเด้อระวังเด้อ
พี่ชิด พี่ชิดไม่ขึ้นทางหน้าเหรอพี่
เสียวเลยนะวินาที
ทางหน้าเหล็กมันใหญ่
คือบ่เอาเล็กขึ้นไปพาดแล้วบัดนี้
มีมีที่เหยียบให้แกข้างบนไหมอะ
โอ้ยไอ้ซิดไอ้ซิดลงมา
ไม่อะไม่อะไม่
เอาไหมบ่
มันอ่อนไปนะบันไดนะ
โอ้คอยขึ้นจนสุดฮอดเดี๋ยวจะมันลงมากมาสั่นวะ
เอาแล้วนะ
เอาเล็กง้าวนะพวก
ใช่พี่ทาตัวเบาพี่
บ่เสื้อคอยนี่
ก็มีอะไรส่งขึ้นไปให้เพื่อนเหยียบไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลงเล็กไปให้
เออเอาเอา
พี่ชิดพี่ชิดบันไดจิ้มก้นอยู่
ได้อยู่มั้ง
หลุดแล้วหลุดแล้วโอเค
ได้อยู่
ได้อยู่
นี่นะคะ
พี่ชิดขึ้นไปแล้ว
พี่ชิด
ได้อยู่ได้อยู่
พี่ชิด
คลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้
เอาบันไดไหมขึ้นไปเลย
อัปเดตล่าสุดกำลังเตรียมขึ้นไปเปลี่ยน
เอาบันไดขึ้นไปพาดเลยไหม
เอาไปเลยดิเล็กนี่พลาดเอาไว้ยืนนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทางของมาต่อยขึ้นก็บ่มีทางขึ้นเองดีกว่า
กับตันยิ่งแล้วใหญ่ทั้งที่สูง
ถ้าพอมาต่อยขึ้นไปก็ขาสั่นยอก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 หมดแล้ว
มันแบบที่สูง
ก้าวก้าวไปยืนอันนั้นแค่ไหนไหนดูเปิดกันไหนเปิดเปิดจอไหนจีออนวิทวิท
เออเปิดเปิดเลย
แอนแฟมิลี่นะคะพี่พี่คอฟฟี่พี่พีสกิน
ขึ้นบนหลังคาครับ
ชิด
สีเก่า
ก็เสียวเจ้าขึ้นมาได้ไหม
แก
ตักปูนมาเลย
ได้เลยครับอื้อหือผมกำลังจะตักก็พื้นเยี่ยมตักอยู่แล้วให้พวกพื้นตักก่อน
ลูกผสมอีกก็โอ้
ตีก่อนเด้อค่อยตักนะ
เด็ดไปอยู่ทางนั้น
กรนกรนมัน
โอ้ได้การได้การ
เจ้าเฮ็ดเป็นเด้อ
ตอนเดียวเลยห้องเด้อ
ชิดก็ขึ้นไปบนหลังคา
โอ้แขนแขนอยู่
ไปเสียจังห้อง
มันสิได้บ่พอดีอยู่
โอ้ยยังสิเดิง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 ไอซิดยังสิเดิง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 ไอซิด
ถ่ายถ่ายคลิปไปข่อยไหม
ใส่แล้วโทรศัพท์เจ้า
ด้วยล่ะ
ตีอีกก่อน
อยู่อันชักโครกโอ้ยท่านนี่
เอาปอนเห็นด้วยเคยเป็นนะ
คือกันกับของเจ้าอะละ
ก็คือกันกับของเจ้าล่ะ
เอายามันใส่รหัสใส่รหัสเนาะ
มันก็ใส่รหัสมันก็เปิดได้อยู่กล้องขนาดคือกันกับของเจ้าล่ะ
คือคนละรุ่น
ดิ
ยายาได้เคยบันไดเขาอันนี้จะลงก็ได้ได้ซิด
พอกระโดดลงพุ่นแล้วให้หน้าพอจะพ่นพุ่นแล้ว
ลงให้หน้าก็ได้บนน้ำมีน้ำอยู่
FC เราดูภาพรวมกันนะครับ ตอนนี้
โอ้ยซิดยังนะยัง
ทำงาน 2 จุดนะทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะ
มามาพี่บอก
เอออีพอนะ
ว้าว
ระวังรู้ลงหั่นแหละโอ้ยบ่รู้ไงพุ่นนี่
เออจะดีเด้ออยู่หันเด้อ
เดี๋ยวเรารอส่งแผ่นอยู่ด้านล่างนะ FC ครับ
โอ้เจ้าย่อตกลงมาใส่หัวข่อยเด้อ
โอ้ยผัวเจ้าเหรอครับข่อย
ไข่ดองแล้วไม่มีตัว
เอาบันไดออกนะ
เอาอะไรเอาอะไร
โอเค
เล็กๆออกเด้อ
เจ้าบ่เอาบนเล็กนะ
ระวังเล็กครับ
บ่
เดี๋ยวเอาเล็กคว่ำลงก่อน
โอ้แล้วเอาเอาเอาสังกะสีมาด้วยบ่
ทั้งสีทั้งคุณเอาครับเด้อ
รับทางไหนครับ
รับลงนี่ละ
โอเค เดี๋ยวผมไปรับก่อน FC
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ซีดเดี๋ยว
มาส่งมา
ตัวนี้แกะออก
โอ้ยังกดไม่หมดเลยพี่ชิด
ตัวจะตั้งไว้ตัวจะตั้งไว้
เอาว่างลง
ระวังมันจะไล่ใส่อันนั้น
ตัวมุมทางขึ้นนี่
เห็นแล้ว
เห็นเลยบอก
เออหันแหละ
ทางขึ้นบนนะ
แต่ผมไม่บอกก็ไม่เห็นแน่น่ะ
ครับครับครับสังกะสีมันอ่อนบ่เด้อตัวนี้ยาง
ข้างแล้ว
ยางยางสังกะสีอย่างสังกะสีคนอ่อนบ่เด้อ
เขาบอกแล้วว่าเจ้าต้องขึ้นปีนเอง
เดี๋ยวผมไปรับสังกะสีก่อน FC ครับ
จะมีกระทาโตเบา
ตอนนี้กับตันดัมซิ่งอยู่หน้ากล้องทุกคนนะครับ
ไม่ได้ตามสาวแล้วนะคะ
ยังไม่จบอีกกำลังรอรับแผ่นหลังคาครับ
ดูหน้านางดูหน้านางจริงจัง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทั้งนั้นกะย่าน
ไอซีดดีๆเด้อไอซีดไปเป็นห่วงเจ้านะ เจ้าสไลด์ลงมาก่อน
สังกะสีลงเบิดก็น้อยจะเอาขึ้น
อะไรมันเข้าตาเนี่ย
ตั้งเลย
เอายอดลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
ปล่อยเลยเจ้า
ปาดหักเลย
เด้อ
จ้า
โอ้โหอะไร
ดูกับบ่ยางออก
เบิ่งอยู่
ยาน.
น้ำบาดพี่น้องเอ้ย
ข้างเลยกัปตัน
มองทางไม่เห็น
ให้กูก็ไลฟ์ช่วยคนละข้างสิ
ได้อยู่ได้อยู่ผมกำลังขยับมามันหนักเหมือนกันเนาะเพลงนี้
เล็กมาเนี่ยอเล็กมาเนี่ย
กำลังถือเป็นสังกะสี
เล็กบ่เอาเล็กเงาบ่
นี่
เล็กว่ะ
เอาเล็กเงาเคาะพวกเอาตัวนี้ ตัวยูเคอร์เจ้านี่เพิ่นจะเอาขึ้นไปพาดได้ไหม
บอสทาเล็กพาดลาลาเอาตัวนี้
เอาเงาเอาละ
ตัวยาวบ่
บ่ต้องเอายากก็ได้บ่ต้องเอายากก็ได้เอาสัตว์
เออ
นั่นแหละตัวเมื่อกี้นะนี่ฮันยูตีนโพนะนายโพนะยูตีนเจ้านะเล่ๆนะเออ
นี่ตัวนี้เออนี่ตีนะ
เออ นั่นแหละเล่ๆนั่นละ
ตอนนี้กัปตันกลับมาแล้วครับ FC
แต่คิดถึงจะทนไม่ไหวต้องอมยิ้มไว้
โอ้เมื่อกี้ไม่ได้เห็นผมเนาะในกล้อง
ไม่เห็นเลยกัปตัน
ใช่เมื่อกี้ลืมถ่าย
ขึ้นมาใหม่ขึ้นขึ้นมานี่เห็นชัดเลย
โอ้เมื่อกี้ผมเอาสังกะสีไปเก็บครับทุกท่าน
แล้วแล้วไม่เอาสังกะสีมาส่งเราโอ้
เอาแล้วงานเข้า
ก็ว่าอยู่เอาสังกะสีไปเก็บ
เอานึกว่าเอาลงหมดซะก่อน
นึกว่าลงหมดก่อน
ตันเปิดกระเป๋า
ไม่แม่น
มันติดลงอีกอีกสองแผ่นมันต้องลงพูด
เอ๊ะ
เดี๋ยวผม
เอ๊ะกัปตันหล่นหัวใจไว้แถวไหนหรือเปล่านี่เอา
สองแผ่นลงต้องพูดฟังนี่มันมีแผ่นเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูต้องเมียนมันลูก
ขอจานรถลูกไปเลย
เอาไปทิ่ม
อย่าเอาไปทิ้งได้
อ๋อยันสังกะสีบาทรถ
โอ้ย่านสังกะสีบาทโลน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้ว
กัปตันยกสังกะสีมาแล้ว
ไอ้ซิดเราเฮ็ดยังอยู่อยู่เป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออแป๊บนึง
ข้างไปทั้งนั้นละข้างข้างไว้
เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นวะ
เขาเขาแพงอยู่เลย
ใครนี่
ต้องทำแอดคิดอยู่เพราะว่ามันใส่เอ่อมีทันคิด
ตอนนี้กำลังลอย
ไปอยู่ดูเ
เม็ดละร้อยหกสิบห้าบาทพี่
เดี๋ยวนั้นไปอันนี้มันก็อยู่เก่า
กัปตันกำลังส่งหลังคาครับพี่
ตันนั่งอยู่ตรงนั้น
เอายังไง
ขยับสังกะสีกัน
เอาได้กระจกคลิปนะเอานะ
เจเจเวียเมียเต้เมียกระดาษ
กัปตันเหรอเป็นคนดึงมาเมื่อกี้นี่
เจ็บมัน
จบเลยจบเลยจบเลย
ลื้อแล้วเหรอเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยอ้าว
น้องสาว
อยากจะเชื่อ
รอส่งสังกะสีอยู่
ผู้ชายคนนี้ โอ้โหเขาเก่งจังเลย อันนี้คือ
ขาสั่นอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชมทุกท่าน
ตอนนี้นะคะตอนนี้ที่ปากแปรขาสั่นจริงๆแล้วตอนนี้
ฮะ
เอ้ยอย่าขาสั่น
โอ้โห
โอ
สุดท้ายเจ้าของบ้านได้ขึ้นเองตัวตัวน้ำหนักเยอะที่สุด
้ นะพี่ชิด
แรกเขาค้นหาคนที่น้ำหนักเบาลงไป
อุ้ยแอดชิดถึงกับ โอ้โห หันตูดมาเลยจริง
อ่ะ อ่ะอ่ะใจใจเย็นๆนะครับเด้ออย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระโดดนะครับ
แอดชิดลูกเมียให้อภัยแล้วกลับ
อ่ะขอบคุณนะครับนะ ลูกเมียให้อภัยแล้วนะฮะ สวัสดีครับ